อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ แปด เมษายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงยี่สิบ นาที เอาเช้าๆนี่เลยนะครับ เพราะว่า ลูกค้าหลายคนบอกว่าคลิปไซส์ สิบเอ็ด นิ้วเอาลงใหม่ได้ไหมอ่ะ อยากได้ แต่กี้ก็คุณพี่อะไรใน Facebook ก็บอกเอามาลงให้ดูใหม่ได้ไหม เพราะว่า เอ่อ มันลงตอนกลางคืนเขาบอกว่าสีมันมองไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็ แล้วก็เมื่อวานก็ลงอีกทีก็บอกอยากเห็นรอบๆต้น อ้าวไม่เป็นไรบางโตจัดให้ใหม่นะครับ อยากขายนะครับ เสียงแควกๆก็คือกำลังแพ็คต้นไม้นะครับ แพ็คต้นไม้ส่งลูกค้า เพราะว่าเมื่อคืนแพ็คไม่หมด เพราะว่าบางต้นเนี่ยมันถูกถอนขึ้นมาแล้วต้นใหญ่ๆอ่ะแพ็คตอนกลางคืนไม่ได้ เพราะว่ามันแฉะ นะครับ เดี๋ยวลงไซส์ สิบเอ็ด นิ้วให้ดูใหม่เลยนะครับ ต้นที่ต้นที่ลูกค้ารับไปแล้วก็ส่งแล้วนะ ไอ้ต้นที่ยังอยู่ก็เดี๋ยวลงใหม่ แล้วก็เดี๋ยวเผื่อเติมตอญี่ปุ่นทรงสูงให้ด้วย นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวดูเวลาก่อน เพราะว่าไม่อยากลงคลิปยาวมาก เพราะว่าพอลงคลิปยาวแล้วก็มันโหลดช้า เดี๋ยวบางโตปิดเน็ตปิดอะไรแป๊บหนึ่งนะ อ่า เรียบร้อยนะครับ ต้องเซตก่อน บางโตชอบลืมปิดเน็ต แล้วพอตอนพอลงไปแป๊บหนึ่งเน็ตมันพอเน็ตพอมีใครส่งอะไรเข้ามาอย่างเงี้ย หรือว่าทางระบบส่งอะไรเข้ามา กล้องมันจะค้าง ก็ ก็กดฝากกดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามในในใน YouTube นะครับ ใน Facebook ใน TikTok นะครับ ก็กดแชร์กดถูกใจกดแชร์กดถูกใจกดติดตามให้บางโตหน่อยนะครับ บางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นก็ขอบคุณขอบคุณมากๆเลย มันเป็นมันเป็นอะไรที่มันสำคัญนะ ถ้าลูกค้ามองว่าโอ๊ยไม่แค่กดแค่กดมันไม่ใช่เรื่องสำคัญสำคัญมากสำหรับการการที่บางโตได้ได้ได้นำเสนอผลงานให้ลูกค้าได้เห็นเนี่ย เพราะการกดถูกใจครั้งเนี่ยมันจะทำให้อันดับ ที่จะทำให้คนเห็นมากขึ้นจะขึ้น และถ้ากดแชร์เนี่ยบางโตเหมือนได้โลดแล่นออกไปเหมือนบางโตอยู่ในซอยอ่ะ แล้วถ้าลูกค้ากดแชร์บางโตเนี่ยบางโตได้ออกจากซอยอ่ะได้ไปออกโลกกว้างอ่ะออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะนะครับ แล้วก็กดติดตามนี่คือการทำให้ระบบได้เห็นว่าเออมีคนสนใจบางโตนะเขาก็จะพยายามเอาคลิปที่บางโตนำเสนอเนี่ยออกนำเสนอกับ เพื่อนๆที่อยู่ในโลกออนไลน์นะครับ มันสำคัญมากนะครับ ไม่งั้นนะบางโตจะไม่มีใครเห็นเลย แล้วก็เห็นน้อยมาก แล้วก็จะโดนปิดกั้น เพราะนั้นก็ฝากกดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตาม ถ้าใคร ถ้าลูกค้าท่านใด เอ่อ ว่างหรืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ไม่รีบมาก ก็ฝากกดคอมเมนต์ใต้ใต้โพสต์ใต้คลิปอ่ะเออว่าต้นไม้บางโตเป็นยังไงส่งไปแล้วเป็นยังไงการขนส่งเป็นยังไงราคาเป็นยังไง แล้วก็ฝากถ้าลูกค้าที่ซื้อต้นไม้บางโตไปแล้วช่วยช่วยคอมเมนต์บอกด้วยว่าบางโตน่ะค้าขายจริงๆ เพราะตอนนี้ลูกค้าเข้ามาใหม่เนี่ยเยอะจากการกดแชร์ของท่านลูกค้ากดถูกใจเนี่ยแหละ แต่ว่าลูกค้าจะพยายามจะขอ เก็บเงินปลายทางซึ่งบางโตไม่มีเก็บเงินปลายทางส่งต้นอ่าโอนตังเรียบร้อยต้นไม้จะถูกออกส่งให้เพราะบางโตเสียดายค่าเก็บเงินปลายทางอีก สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเนี่ยเอาตังไว้ทำบุญเอาตังไว้กินข้าวดีกว่านะครับแล้วก็บางโตส่งต้นไม้แน่นอนนะครับแล้วก็ต้นไม้บางโตอ่ะดูคลิปเมื่อคืนดูคลิปที่บางโตถอนก็ได้บางโตจะไม่มีหมกเม็ดทุกอย่างลูกค้าจะได้เห็นเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องจริงๆใจๆกันนะในการทำการค้านะครับเพราะมันเป็นตามหลักเลย นะครับก็ฝากฝากท่านลูกค้าด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณครับฝากกดให้บางโตฝากแชร์ให้บางโตว่างก็คอมเมนต์ใต้คลิปสั่งต้นไม้ก็ตรงนี้ครับ ไลน์ at Little Garden ข้างล่างนี้ครับ ไลน์ at Little Garden ข้างบนก็เนี่ยใน Facebook ก็ ไลน์ at Little Garden ถ้าเป็นใน TikTok จะอยู่ตรงนี้ ไลน์ at Little Garden ถ้าหาก Instagram มันจะอยู่ข้างๆเนาะ ก็ฝากด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณจริงๆเลยกดนิดเดียวแชร์หน่อยนึงคอมเมนต์นิดนึงเพื่อเพื่อเพื่อให้บางโตได้ได้โลดแล่นออกไปและได้นำเสนอผลงานเนาะ อ่ะเอาเอาต้นที่ยังมีอยู่นะ ต้นที่สอง นี่ต้นที่สองที่ยังมีอยู่นะเอา เนี่ยบางโตมันต้องต้องถอยกล้องนะเพราะว่าต้นมันใหญ่ต้นมันใหญ่จริงๆเนี่ยมันเป็นต้นแฝดนะแฝดแบบติดกันสนิทแล้วนะนี่คือทำไว้เนี่ยไม้แฝดที่บางโตทำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งจะได้ขายเนี่ยปีนึงเลยนะนี่มีสีนี้ นะครับต้นนี้มี มีสามมีสามชมพูนะ อ่ามีสามชมพูมันจะเป็นโทนมันจะเป็นโทนสีชมพูแต่ว่าเฉดมันจะไม่เหมือนกันเห็นไหมนี่นี่ครับนี่ แล้วก็ตรงกลางนี่ก็เป็นชมพูอีกนะเป็นสามชมพูเฉดไม่เหมือนกันนะมันคนละเฉดกันแต่เป็นโทนชมพูนี่ต้นที่สองอ่าพูดผิดต้นที่สองนะลูกค้าดูเลยนะนี่ต้นที่สองบางโตลงขายแล้วแหละเมื่อตอนกลางคืนอ่ะ เป็นต้นแฝดมีอยู่ต้นเดียวแหละเพราะว่าไม้แฝดเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้ลงขายเท่าไหร่เพราะว่าพอมันได้พอลูกค้ามาถึงที่ร้านเขาก็จะซื้อไปนะครับเพราะว่ามันแปลกดีแล้วก็มันเนี่ยมันติดติดสนิทแล้วบางโตไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเอาต้นใหญ่มาแปะรวมกันนะไม่ใช่บางโตทำตั้งแต่เล็กๆแล้วนะครับก็ทำขึ้นมาตั้งแต่เล็กๆแล้ว นะครับเนี่ย ก็ ก็จะเป็นต้นแฝดติดกันอย่างนี้เพราะทำขึ้นมาแต่เล็กๆมันจะรัดกันเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยไปถึงก็วางสวยๆน่ารักน่ารักได้เลยนะครับต้นที่สองนะครับเดี๋ยวหาที่วางก่อน วางที่เดิมมาแล้วกัน แล้วก็ อันนี้ต้นที่เจ็ด อันนี้มีสามสีเอาที่เห็นเห็นก่อนเลยนะมีสามสีนี่มีสีนี้นะครับมีขาวแล้วก็มีเหลืองนะครับมีต้นที่เจ็ดต้นที่เจ็ดนะต้นที่เจ็ดนี่ ต้นใหญ่อ้วนสวยนะครับใช้ได้เลยนะครับทุกต้นไม้ยังไม่ได้ยกโชว์นะเอาแค่ประมาณว่าเห็นว่าประมาณนี้นะครับก็ใครที่แบบว่าแล้วในดินมันจะมีเยอะไหมในเครื่องปลูกมันจะมีเยอะไหมเพราะบางคนเนี่ยจะเจอแบบว่าเอาขึ้นมาวางทั้งต้นเลยแล้วก็ในเครื่องปลูกไม่มีอะไรเลยก็ดูคลิปเมื่อคืนเลยครับเนี่ยถอนออกมาแล้วไซส์สิบเอ็ดนิ้วของพี่สุตราครับ รากใหญ่รากเยอะไม้เต็มนั่นนะครับเอาไม้ไซส์เนี่ย เอาไปลงไซส์กระถางจานไซส์กระถางครึ่งปี๊บหรือปี๊บหนึ่งได้เลยนะครับเพราะบางโตขายไม้เต็มกระถางนะคือไม้เต็มกระถางไม้ใหญ่เลี้ยงจนใหญ่แล้วถึงจะขายนะครับไม่ได้แบบเล็กๆเอามาขึ้นใส่กระถางใหญ่แล้วก็ขายเป็นไม้ไซส์ใหญ่ไม่ใช่นะ นี่ต้นที่เจ็ดนะครับต้นที่เจ็ด นะครับต้นที่เจ็ดนะครับนี่สามสีสวยมากสวยมากนะครับต้นที่เจ็ด ต้นที่แปดเป็นบัวชมพู อันนี้สีเดียวนะ อันนี้สีเดียวแต่ว่านี่ได้ความเป็นชมพูเนี่ย สวยมานี่ต้นที่แปดนะได้ใหญ่ ขวดใหญ่มากครับขวดใหญ่มากขวดเต็มเลยขวดเต็มเลย ครับนี่เป็นบัวชมพูเนี่ย ได้ความใหญ่เลยแหละอันนี้ได้ความใหญ่ นะครับแล้วก็สีเดียวเนี่ยใครชอบไม้สีเดียวแต่เดี๋ยวนี้คือไม้สีเดียวจะไม่ค่อยได้รับความนิยมคนจะชอบหลายๆสีก็คือ ลงทุนทีเดียวอ่ะจ่ายตังค์สี่ร้อยอ่ะได้สามอย่างอ่ะสี่อย่างห้าอย่างอย่างเงี้ยไอ้ไม้สีเดียวก็สำหรับคนที่แบบชอบอะไรที่มันแบบไม่หวือหวา คือดูแล้ว กลมกลืนแล้วดูแล้วแบบเนียนๆตาอย่างเงี้ยก็จะจะจะสั่งแบบนี้ก็ต้องมีบ้างครับต้องมีไว้บ้างนะครับนี่ ต้นที่สามอ่าต้นที่แปดนะครับต้นที่แปดบัวชมพูสีเดียว นะครับเดี๋ยวเดินเนี่ยแหละอยู่ตรงนี้แหละ ต้นที่สิบ อ่า อันนี้เป็นชมพูทรัพย์เจริญนี่วันนั้นดอกยังไม่ค่อยบานวันนี้ก็เริ่มเริ่มแล้วเริ่มเริ่มแล้วชมพูทรัพย์เจริญ แล้วก็มีอันนี้นะอันนี้สีหนึ่งนะนี่สองสีแล้วนะอันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้อีกสีหนึ่งนะนี่คนละสีกันนะนี่สองสีแล้วอันนี้อีกสีหนึ่งนะนี่มีสามสีนะครับต้นนี้ ต้นที่สิบนะครับ โอ้ยกิ่งก้านดีนะครับอันนี้ก็ยังไม่ติดนี่อันนี้ก็ยังไม่ค่อยติดนะแต่ติดเรียบร้อยแล้วแหละนี่เป็นสีของตอนะบางตัวออกเลยดีกว่าปั๊บเดี๋ยวมันจะทำให้กิ่งนี้ไม่ติดนี่เป็นกิ่งแก้ นะครับนี่เริ่มมาแล้วถ้ากับกิ่งเนี้ยถ้ามันติดก็ถ้ามันโตเรียบร้อยก็จะมีสีสีต้นนี้ นะครับนี่มันจะมีกิ่งที่เพิ่งแก้ใส่ไปนะครับเพราะมันไม่ติดนี่ต้นที่สิบนะ อันนี้ก็เป็นชมพูสวยๆเลยมีสามชมสามสี่ชมพูแหละเนี่ยต้นเนี้ย ถ้าเรียบร้อยดีแล้วก็จะเป็นสี่สีก็เป็นโทนชมพูอีก ทรงสวยต้นที่สิบเนี่ย สวยมาก ที่สิบ ต้นที่สิบเอ็ด ต้นที่สิบเอ็ดนี่ก็สวย เป็นแดงตัวนี้ อันนี้ก็เป็นสีเดียวนะนี่ต้นที่สิบเอ็ดเป็นแดงตัวนี้ นี่แดงนี่นี่บานนี่เป็นเป็นลูกไม้นะไม่มีชื่อต้นนี้ นะเป็นลูกไม้ไม่มีชื่อนะครับ ทรงสูงใหญ่ทรงสูงใหญ่เนี่ย อุ้ยเกินเฟรมทรงสูงใหญ่ ต้นยังไม่ได้กางรากออกนะก็คือว่าให้มันห่อๆอยู่นี้แหละหน้าร้อน หน้าร้อนหน้าแล้งกางรากออกมากๆเดี๋ยวเผื่อต้นไม้มันทิ้งใบทิ้งดอกก็เลยแค่นี้แหละ นี่อันไหนที่บางเนี่ยกิ่งของตอพวกเนี้ยเอาออกเอาออกก่อนได้เลยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ย เขาจะเลี้ยงกิ่งของเขาก่อนก่อนที่จะขึ้นไปเลี้ยงกิ่งที่เราต่อไว้นะครับ นี่ต้นที่สิบเอ็ด สวยมากสีล้วนเหมือนกันครับสีล้วนเหมือนกัน นะครับต้นที่สิบเอ็ดก็เนี่ย แดงล้วนสวยมาก สอง อ่า อันนี้มีสี่สีเหมือนกันต้นที่สิบสองนะครับต้นที่สิบสองลงเลขไว้นะเอาเลขตามนี้เลยนะครับเอาเลขตามนี้มีขาว มีขาวนะครับมีแดง มีม่วงดำนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะครับดูอันนี้ก่อน เนี่ยไม้มันร้อนมากนะครับเนี่ย อ่า มีหนึ่งมีสองมีสี่สีครับต้นนี้ มีสี่สีนะครับนี่ มีสี่สีนี่ โอ้ยต้องถอยกล้องหน่อยนะต้นมันใหญ่ต้นมันใหญ่จริงต้นที่สิบสองต้นเต็มกระถางเอาไปใส่กระถาง จานเอาไปใส่กระถางครึ่งปี๊บ กระถางปี๊บได้หมดเลยนะครับนี่ ที่เห็นเห็นนี่มีสี่สีแล้วนะ นี่คือมีสี่สีแล้วนะนี่ นะครับนี่สวยมากต้นที่สิบสอง ทรงสวยครับ ต้นที่สิบสามดอกมันเพิ่งเริ่มเริ่มมานะ อันนี้เป็นโอ้โห โอ้ นะครับต้นที่สิบสามมีเหลือง มีเหลืองนะ มีชมพูอยู่ข้างบนนี่มีชมพูอยู่ข้างบน ครับมีชมพูอยู่ข้างบนมีแดง นะครับแล้วก็มี นี่อีกสีหนึ่งนะหนึ่งสองสามสี่ มีสี่สีต้นนี้อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีห้าสีต้นนี้ต้นที่สิบสาม ต้นที่สิบสามมีห้านะครับห้าสีห้ากิ่งอ่ะ ห้ากิ่งไม่เหมือนกันเลยใบไม่เหมือนกันเลยนะครับแต่ละกิ่งใบไม่เหมือนกัน นะครับมีห้าสีนะครับต้นที่สิบสาม ครับต้นที่สิบสามมีสี่สีหรือห้าสีนี่แหละประมาณนี้ก็คือ พื้นฐานมันจะมีสามสี นะครับพื้นฐานเลยนะจะมีสามสีแต่บางต้นจะมีสี่สีมีห้าสีก็ถือว่าเป็นกำไรถ้าลูกค้าแล้วกันลูกค้าก็ดูเอาชอบต้นไหนก็ทักมาต้นที่สิบสาม ต้นนี้มีสามสีที่เห็นนะ ที่เห็นมีสามสีต้นใหญ่มากแต่บางโตว่ามีสี่สีเนี่ยสี่สีถึงห้าสีเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าดอกมันยังไม่มายังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ นะครับนี่ ต้นนี้ต้นใหญ่ เนี่ยมีชมพูแดงเหลืองม่วงดำ นะครับมีชมพูแดงเหลืองม่วงดำแน่นอนเลยที่เห็นเห็นนะที่ดอกมันเริ่มมานะต้นที่สิบสี่ นะครับ นี่คืออันอันเดียวกับที่ลงตอนกลางคืนน่ะที่ลูกค้าบอกว่ามันเห็นไม่ชัดอ่ะมันไม่รู้อะไรบ้างเงี้ยแล้วดอกมันเพิ่งมา คือบางโตจะขายแบบดอกเพิ่งเริ่มมา เพราะว่าพอไปถึงถ้าลูกค้ามันจะได้บานต่อเลย ถ้าเอาบอกเอาดอกบานเต็มต้นสะพรั่งเลยพอไปถึงลูกค้ามันโรยพอมันโรยมันต้องนับหนึ่งใหม่แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันไปถึงลูกค้ามันบานต่อเลย มันไม่ต้องนับหนึ่งใหม่มันต่อได้เลยไงเพราะดอกมันกำลังแทง นะครับนี่ต้นที่สิบสี่ โอ้ต้นนี้ใหญ่มากไม้ทุกต้นต้นใหญ่ สี่ สิบห้า สิบห้าเป็นระฆังทอง ระฆังทองแล้วก็ขาวนะครับมันจะอยู่ไกลไกลอีกแล้วต้องเลื่อนกล้อง ระฆังทองขาว แดงดำไอตัวเจ็ดสีเจ็ดศอกนะครับแล้วก็ม่วง ม่วงน่าจะเป็นม่วงสักดานะ นะครับหนึ่งสีสองสีสามสีสี่สี ต้นนี้มีสี่สีมีห้าสีด้วยนะครับ ต้นนี้น่าจะมีโอ้ยเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง โอ้กิ่งนี้ไม่ใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดูกิ่งนี้อีกที ครับกิ่งนี้ มันนิ่มๆอ่ะ เดี๋ยวบางตัวตัดกิ่งนี้ก่อนนะครับไม่แน่ใจ นะครับ เนี่ยตรงนี้มันนิ่มๆ แต่ข้างหลังมันยังแข็งอยู่นะ แต่ก็ กิ่งก้านใบมาดีนะ เนี่ยดอกกำลังมา ตัดก่อน เดี๋ยวเพื่อมันวิ่งอ่าจริงๆด้วยนี่บางโตพลาดแล้วเห็นไหมเนี่ยไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอกครับเนี่ยนี่ นี่กิ่งมันจะเสียตรงนี้เห็นไหมนี่ นะครับแต่ตัดไปแล้วคือมันลงมันลงไม่ถึงตรงนี้จริงๆมันมีแค่ตรงนี้แหละเผลอๆกิ่งเนี้ยไม่เสียด้วย นะครับไม่เสียแต่ไม่เป็นไรตัดไปแล้ว <laughs> เนี่ยตัดแล้วต้นที่สิบห้านะครับนี่ไหนดูรากด้วยอ๋อปกติเรียบร้อยเท่ากับตอนนี้เหลือสี่ละ หนึ่งสองสามสี่ตอนนี้เหลือสี่สี โอ้แต่มันก็ยังเยอะอยู่นะ <laughs> สี่สีเนี่ยต้นที่สิบห้าต้นใหญ่เบิ่มเลย นะครับต้นที่สิบห้าต้นใหญ่มากต้นใหญ่มากนะครับ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับก็มีรอยตัดแต่งรากตามระบบมันแหละต้นที่สิบห้า นะครับสวยใช้ได้ โอ้แดดแรงจัง ต้นที่สิบแปด สิบแปดที่เป็นตอลีลานี่ สิบแปดที่เป็นตอลีลานี่มีแดงดำ มีม่วงมหามงคลม่วงมงคล มีเหลือง นะครับมีเหลือง หนึ่งสองมีสามสีแล้วแหละ โอ้ไอแดงแดงเนี่ยแดงคนละโทนกันนะมีแดงอันนี้ มีแดงอันนี้แต่อีกฝั่งนึงก็เป็นอันนี้นะแดงเหมือนกันแต่แดงแดงคนละอย่าง อันนี้น่าจะเป็นแดงเลือดมังกรอันนี้น่าจะเป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์นะสองข้างนะครับแล้วก็มีเหลืองแล้วก็มีม่วงอยู่ตรงซ้ายขวาเป็นเหลืองกับม่วง นะครับต้นที่สิบแปดเป็นตอลีลาด้วย นะครับต้นที่สิบแปด อันนี้คือบางโตเคยลงขายในคลิปที่ลงตอนกลางคืนแล้วลูกค้าบ่นว่ามองไม่รู้เรื่องเลย มีลูกค้าบอกว่าอย่าลงคลิปกลางคืนได้ไหมมองสีดอกไม่รู้เรื่อง <laughs> ขออภัยจริงๆครับก็คือวันนั้นน่ะอยากก็คือวันนั้นน่ะมันมันอยากลงขายอยากลงขายก็คือบางทีเราก็อยากจะรู้ว่าลงกลางคืนลงกลางวันมันต่างกันยังไงแต่ลงกลางคืนมันไม่ร้อนเท่าไหร่แล้วก็มันมันไม่ยืนตากแดดอย่างเงี้ยเพราะว่าบางโตตอนแรกจะเอาไปลงในที่ร่มตรงตรงหน้าหน้าฝั่งนู้นน่ะก็ สีดอกมันก็ drop เพราะว่าแสงแสงแสงจัดจากธรรมชาติมันไม่ได้ไงอันเนี้ยเราจะได้เห็นแสงจากธรรมชาติได้เห็นสีที่เหมือนที่สุด ถือว่ามันก็ร้อนอ่ะอืมต้นที่สิบแปด อ้าว ข้ามต้นที่สิบหกไปได้ยังไง อันนี้ต้นที่สิบหก เหลืองแดง ขาว ชมพูโอ้ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้คือขาวอันนี้คือชมพู ม่วงด้วยอันนี้คือม่วงดำแดงด้วยเหลืองด้วยหนึ่งสีสองสีสามสีสี่สี ตีว่ามีห้าสีแต่บางตัวก็มองว่ามันแค่สามสีก็คุ้มแล้วนะครับนี่ต้นที่สิบหก ต้นสวยทรงดี ดูได้เลยทรงดีมากดอกดอกเหลืองมาจัดเลย นะครับอีกสามสี่สีเพิ่งจะแทงบานเฮ้ยเพิ่งจะแทงตูมนี่แทงตูม นะครับต้นที่สิบหก ก็ ไปบานต่อท่านลูกค้าเถอะนะครับเพราะว่าโอ้โหไม้แบบเนี้ยสี่สามสี่สีในต้นเดียวราคานี้คุ้มก็ต้นละสี่ร้อยครับค่าส่งหกสิบนะครับรับหลายต้นก็ส่งฟรีครับรับสามสี่ต้นสี่ห้าต้นก็ส่งฟรีแล้วนะครับส่งฟรีนี่ค่าส่งถ้าส่งต้นเดียวเนี่ยมันประมาณ แปดสิบห้า เก้าสิบห้าแล้วแต่น้ำหนักนะหรือร้อยห้าบาท นะครับถ้าหลายต้นอ่ะมันก็จะราคาก็จะบวกไปนะครับส่งรวมๆกันหลายต้นมันก็จะถูกหน่อยก็อย่างของคุณ สักสามต้นเงี้ย สามต้นค่าส่งมันก็ประมาณ ร้อยห้าสิบห้า ร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยแปดสิบห้าตามน้ำหนัก นะครับก็บางตัวก็ส่งฟรีให้เลยไม่ใช่ปัญหานะครับก็คือถ้าต้นเดียวสองต้นบางตัวก็ขอค่าส่งหน่อยแต่ถ้าสามต้นขึ้นไปสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยก็ ก็ ส่งฟรีส่งฟรีไปเลย นะครับนี่ต้นที่สิบหก อ่ะแล้วก็ต้นที่สิบเก้าตะกี้มันโดดข้ามไป นี่ ชมพูผีเสื้อ แล้วก็ตัวนี้ สวยไหม ตัวนี้ฮะตัวนี้แล้วตรงกลางอีกนะอันนี้ก็โทนชมพูเหมือนกัน มีสามสีครับต้นนี้ต้นที่ ต้นที่เท่าไหร่ต้นนี้ทรงสวยเว้ยต้นที่สิบเก้าต้นนี้ทรงสวยมากเลยยังไม่ใหญ่มากรากใหญ่เส้นเดียว ต้นที่สิบเก้าแต่ทรงสวยมากเสียบห้ากิ่ง ที่เห็นเห็นมีสามแล้วมีสามสีแน่ๆนะครับ สี่ด้วยสินี่สี่มีเหลืองมีเหลืองอีกสีหนึ่งสี่ มีสี่เอ้ยเดี๋ยวดูอันนี้ก่อน เอาเผลอๆเลยนะเอาเผลอๆเลยมีห้าต้นเนี้ยเผลอๆมีห้าเพราะว่าอันเนี้ยนี่ก็ชมพูนะแต่ใบมันคนละอย่าง นี่นะครับแล้วก็ต้นนี้นี่ตรงเนี้ยใบเหลืองดอกเหลืองแน่นอนนะครับอันนี้เป็นชมพูผีเสื้อ แล้วก็ชมพูตัวนี้นะสองแล้วนะ อันนี้สามแล้วนะสี่แล้วนะข้างบนอีกนะ นี่อ่าอันเนี้ย ก็มีสามสีแล้วแหละนะครับไอ้สี่กับห้านี่ถือว่าเป็นกำไรถ้าลูกค้าแล้วกัน นะครับนี่ ต้นที่ห้าอ่าต้นที่สิบเก้านะครับอันนี้ต้นที่สิบเก้านะครับนี่ต้นที่สิบเก้า ก็จะสั่งต้นไม้ก็ดูเลขต้นนะครับแล้วก็สั่งเลยแบบเอาต้นสิบเอาไซส์สิบเอ็ดนิ้วต้นที่สิบเก้าสิบสิบแปดสิบเจ็ดอะไรอย่างนั้นนะครับไม่ต้องแคปหน้าจอหรอกเสียเวลา นะครับ แล้วก็ต้นที่ยี่สิบ อันนี้มีสี่สีแน่นอนนะครับนี่ต้นที่ยี่สิบนี่มีเหลือง มีเหลือง มีขาวอุ้ย นี่มีขาวนี่ ร้อนมากนะครับมีขาว นะครับแล้วก็มีตัวนี้นะครับนี่ นะครับแล้วก็มีข้างบน นะครับเอาที่แน่ๆคืออันนี้มีสี่สีและมีกิ่งนี้ยังไม่ กิ่งนี้ยังไม่เห็นเนี่ยถ้ามันเป็นสีที่ห้าก็ดีไป ถ้ามันเหมือนกันก็โอ้โหมีตั้งสี่สีในต้นเดียวแล้วคุ้มต้นที่ยี่สิบ นะครับต้นที่ยี่สิบ ก็เนี่ยครับที่ลงไว้ใครชอบต้นไหนก็ทักมาเลยเดี๋ยวเอาตอญี่ปุ่นซะหน่อย อ่ะอันนี้ต้นที่เจ็ดตอญี่ปุ่นทรงสูง นี่ นะครับสูงเป็นศอกอ่ะ นะครับนี่ นี่สวยไหมเป็นสตาร์พิงค์ต้นที่เจ็ดเนี่ย อันนี้ก็ต้นละห้าร้อยค่าส่งหกสิบนะต้นละห้าร้อยค่าส่งหกสิบ นะครับนี่ ต้นที่เจ็ด อ่ะใครจะเอาไปกับวันนี้ก็ขายเท่ากันเลยนะครับนี่ตอญี่ปุ่นทรงสูง นะครับต้นที่เจ็ดนะครับ ก็บอกมาแล้วกันว่าตอญี่ปุ่นทรงสูงต้นที่เจ็ดนะครับนี่ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง ตอญี่ปุ่นทรงสูงชมพูห่อซับ นี่ตอญี่ปุ่นทรงสูงเหมือนกันต้นที่แปด นะครับก็เคยขายต้นละห้าร้อยแหละค่าส่งหกสิบนะครับใครรับสองต้นนี้ก็ขอแปดร้อยค่าส่งก็หกสิบเหมือนกัน นะครับเป็นชมพูห่อซับโอ้อันนี้ดอกมาแบบกระจุยกระจายเลยนะครับนี่ นะครับโอ้ยี่สิบเอ็ดนาทีละนะครับยี่สิบเอ็ดนาทีละเอาแค่นี้แหละนะครับนี่ นะครับก็มีตอญี่ปุ่นทรงสูงสองต้นก็เนี่ย ก็สองต้นนี้ใครรับก็ขอแปดร้อยส่งฟรีง่ายดีต้นเดียวก็สี่ร้อยค่าส่งหกสิบอันนี้ใครรับสองต้นก็แปดร้อยส่งฟรี แล้วก็มีไม้เหมา เจ็ดต้นเอ้ยสิบต้นเจ็ดร้อยนะครับ ส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีนะครับแล้วก็ไอ้ไม้ต้นละร้อยนี่ลงเมื่อวานหมดแล้วนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวดูบ่ายๆเย็นๆหน่อยดีกว่า มันมีไม่กี่ต้นแล้วแหละมีอีกประมาณสิบกว่าต้นนอกนั้นดอกมันยังไม่มาดอกมันมาไม่ทันอ่ะ ไม่ทันเพราะว่าบางโตจะรอดอกบานสักดอกหนึ่งสองดอกเนี่ยแล้วถึงจะขาย นะครับเพราะว่าเพราะว่าขายเห็นแต่ตุมๆเดี๋ยวลูกค้าก็แบบเออมันจะสวยไม่ว่าอะไรเงี้ยแต่บางโตบอกเลย นะครับไม้บางโตสมบูรณ์แข็งแรงนะครับถึงจะออกขายไม่ไม่กระล่องกระแล้ง นะครับไปถึงเนี่ยไปลงปลูกถ้าท่านลูกค้า ไม้ไปถึงบ่ายเนี่ยแกะออกจากกล่องแล้วก็วางผึ่งลมอย่าโดนแดดนะครับวางผึ่งลมไว้ก่อน แล้วก็ลงปลูกตอนกลางคืนตอนค่ำแล้วก็เอาไว้อย่างนั้นแหละแล้วก็ผสมจะลดน้ำจะใส่ฮอร์โมนเร่งรากอะไรก็ผสมรอไว้เลยพอตอนเช้ามืดอ่ะตอนเช้ามืดยังไม่ต้องแสงแดดออกอ่ะแค่เห็นแสงแสงสว่าง ก็ลดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับไม้จะสตาร์ททันทีเลยไม้จะตื่นมาแล้วก็ทำมาหากินทันที นะครับหรือใครที่แบบสะดวกลงตอนกลางวันเลยก็ลงไว้ในที่ร่มๆหน่อยร่มลำไรหน่อยอย่าเพิ่งเอาออกตากแดดร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับเพราะว่า โอ้แดดมันแรงมากแดดมันแรงมากไม้มันจะเซียวเปล่าเพราะว่าไม้มันถูกถอนเนาะ ก็วางร่มๆไว้ก่อน นะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ชอบอันไหนแบบไหนก็ทักมาใบด่างต้นละร้อย ห้าต้นห้าต้นห้าร้อยใช่ไหมเนี่ยใบด่างต้นละร้อยดูคลิปเมื่อวานก็ได้ก็ยังมี มีไม้อีกหลายอย่างแล้วก็ไม้ลายต้นตรงนู้นก็ยังมี ก็ยังมีนะครับก็เดี๋ยวค่อยลงคลิปเอาอีกทีเอาตรงนี้ก่อนเพราะว่าลูกค้าคอมเมนต์มาแล้วว่ากลางคืนมองมองไม่รู้เรื่อง นะครับเนี่ยได้เห็นชัดๆแล้วก็ชอบต้นไหนทักมาเลยต้นละสี่ร้อย ค่าส่งหกสิบรับหลายต้นอ่ะสามต้นสี่ต้นห้าต้นหกต้นก็ส่งฟรีแล้วก็หรือว่าจะเอาเป็นไม้เหมาแบบนี้นะครับนี่เป็นไซส์สิบเอ็ดนิ้วเหมือนกันแต่ดอกก็ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับนี่นี่นี่ ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยอยู่ด้านหน้าตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็ดอกก็จะขึ้นเพิ่งขึ้นขาวๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับดอก <coughs> ก็ใครจะรับก็สิบต้นสิบต้นนะบางโตขอยอดสิบต้นขอสามพันห้า สิบต้นนะสั่งสิบต้นขอสามพันห้าส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีนะครับใครจะรับไม้เหมาก็แบบนี้ทุกอย่างแหละนะครับแต่ว่าบางโตจะคัดให้ตามความเหมาะสมเลยนะครับก็สวยใหญ่ดูตอนกลางคืนได้เลยดูดูตอนถอนได้เลยนะครับดูเมื่อคืนก็ได้ก็เห็นแล้วนะครับก็คือไม้จะประมาณเดียวกันทั้งหมดใครจะรับแบบนี้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วที่บางโตลงแบบนี้เป็นดอกแบบนี้ รับเหมาสิบต้นบางโตขอแค่ สามพันห้าร้อย นะครับส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรี อี เอ็ม เอส นะครับแล้วก็ปีนี้สงกรานต์ปีนี้ก็คือ นิ่มเอ็กเพรสขนส่งที่จะส่งปุ๋ยส่งเครื่องปลูกส่งไม้ใหญ่หยุดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นระดับพวกธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับเป็นไม้กลางไม้เล็ก แล้วก็ อะไรอีกกระจุกกระจิกกระจิกกระจักนิดๆหน่อยๆอ่ะ อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์เปิดส่งทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดสั่งต้นไม้วันไหนอีกวันหนึ่งจะส่งอีกสองวันส่งให้ทันทีนะครับแล้วก็ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับโอนตังเรียบร้อยต้นไม้จะถูกจัดคิวออกส่งให้นะครับและก็ไม่รับออเดอร์ทางโทรศัพท์ทุกทุกกรณีขอให้เป็นพิมพ์เป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อว่ามันจะมีการผิดพลาดใดเราจะได้ขึ้นไปดูได้ว่า ตัวท่านลูกค้าแล้วก็ตัวบางโตสั่งอะไรกันไว้คุยอะไรกันไว้นะครับมันจะได้มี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 ลายลักษณ์อักษรเป็นหลักฐานว่าลูกค้าสั่งอันนี้นะอันนี้นะอันนี้นะแล้วเผื่อบางโตลืมด้วยนะครับเพราะว่าการรับออเดอร์สั่งทางโทรศัพท์เนี่ย บางบางทีอ่ะบางโตก็ลืมลืมว่าไม่รู้ส่งผิดส่งสั่งผิดส่งถูกส่งถูกสั่งผิดอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะมันมีกรณีแล้วนะครับก็บางโตก็ตั้งนานแล้วแหละแต่บางโตก็บางทีก็แบบเอาวะรับไปเหอะพอถึงเวลามันไม่ใช่มันเป็นทุกครั้งเลยในการพอรับออเดอร์ทางโทรศัพท์คือลูกค้าจะบอกว่าวันนั้นสั่งแบบนั้นวันนี้สั่งแบบนี้ทำไมไม่ได้แบบนั้นแบบนี้บางโตก็ไม่เป็นไรนะครับบางโตถือว่า บางโตก็รับผิดชอบในสิ่งที่ในสิ่งที่บางโตอ่ะให้บางโตผิดพลาดบางโตก็ผิดพลาดเพราะว่าบางโตทำการค้านะครับเถียงชนะลูกค้า อ่ะบางโตก็เสียลูกค้าบางโตไม่เถียง ส่งใหม่เลยนะครับก็ซื้อใจกันไปเลยซื้อใจใจกันไปเลยง่ายดีสบายใจก็ไม่รับออเดอร์ทางโทรศัพท์ทุกกรณีนะครับก็คือสั่งมาใน ไลน์ แอดตรงข้างล่างเนี้ย Little Garden Little Garden สั่งมาได้เลยครับนี่สั่งต้นไม้ก็ Little Garden มันจะขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เราจะได้ไม่ผิดไม่ส่งผิดที่ แล้วก็มันตามได้คือมีมีเบอร์โทรนะครับแล้วก็ลูกค้าโอนเงินมามันก็จะมีสลิปให้เห็นแล้วก็บางโตส่งเลขบัญชีก็จะไม่มีกรณีแบบโอนผิดบัญชีทุกอย่างมันสบายไปหมดถูกต้องไปหมดแล้วก็มีลายลักษณ์อักษรเป็นหลักฐานครบถ้วนทำให้ไม่มีปัญหานะครับถึงจะมีปัญหามันต้องมีปัญหาอยู่แล้วแหละปัญหามันจะน้อยกว่ารับออเดอร์ทางโทรศัพท์แล้วก็เอ้ยวันนั้นฉันสั่งแบบนี้นี่ทำไมได้ทำไมไม่ได้ได้แบบนี้วันนั้นฉันสั่งแปดนิ้วนี่ทำไมเอาหกนิ้วมาอะไรอย่างเงี้ยมันมัน พอแล้วพอแล้วกับการที่แบบบางโตต้องเคลมไม้ทีเป็นชุดเป็นชุดอย่างเงี้ยมันก็หลายตังค์อยู่เพราะนั้นก็ไม่เอานะครับสั่งสั่งสั่งทางนี้เหอะเนี่ย ไลน์ แอด Little Garden มันมีลายลักษณ์อักษรน่ะ มันสะดวกนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ โอ้โหร้อนจริง <laughs>